สะดุดบอลตัวเองนะ
จับ เฮ้ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมโมและพี่เฮงเหมือนเดิมกับรายการฟุตบอลรีแอควันนี้เราเปิดบ้าน
ครับ
รับเวสต์แฮมนะครับผม
ครับผม
แล้วก็สเตอร์ลิงโดน drop นะก็ตามคาด
ใช่ใช่สมควร อืม ตามนั้นแหละ
แล้วก็มิเกลมาริโนได้ยืนเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับก็มาดูว่า ฟอร์มเป็นยังไงนะ
ครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ทักทายกันได้นะครับ
อืม กองหน้าคนใหม่ของเรา
อืม ไง โยนมาลูกนี้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
สุดเอื้อมสุดเอื้อม โอเคโอเค
พยายามยัดให้เมโน่นะ พยายามยัด
คิดไงถ้าปีนี้แมนยูไหลถึงตกชั้น
ไม่ถึงไม่ตกหรอกพี่
ไม่ตกหรอกเลยถ้าสมมติสมมติสมมติถ้าตกจริงก็
ผมดูแล้วไม่น่าตกหรอก โคตรแย่นะ เพราะตอนนี้ช่องห่างสิบสิบคะแนนนะ
ก็ ก็จะก็จะโทรไปรอเพื่อนทุกคนที่เชียร์แมนยู
เฮ้ย สวย
ออกซ้ายไปดิเออ
เออ ใส่เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเคเคเค
โอเค โอเค ดีอยู่ดีอยู่
คาราเฟลลี่มันไอเดียมันดีนะ
เออฮารุมุมนี้มุมนี้ มุมนี้ได้อยู่
มันมีบอลแบบนี้ด้วยนะ
เออ ฮารุงี้ ฮารุงี้ เออ เล่นงี้ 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 ได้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  ดูกลายเป็นว่า เดี๋ยวนี้แม่งดูเหนื่อยทุกทุกเกมเลยว่ะ
อุ้ยโห
ไม่ว่าจะเจอเกมทีมกลางตาราง
โดนพลิก โดนพลิก
ท้ายตาราง เอามาอีกแล้ว โอ้โหดิสกาแม่งเร็วด้วยดิ โอ้ไล่ทันไหมเนี่ย
ทันทันแต่ประคองไว้อยู่
เอ้ยโอ
โอเค้
ย
ยิงออกไปเองครับ
โบเว่น
แจรอดโบเว่น
เสียวว่าเสียวเสียวเสียว เอาหน่อยเอาหน่อยหนู เอาหน่อยเว้ยทุกคน โอ
โอ้
้
ย
ย จริงๆไม่น่ายัดเข้าไปหรอก สวนแล้ว โอ้โห
สี่ต่อห้า
วันนี้มันโยนอยู่แล้ว
เลี้ยงรอเพื่อนอยู่
เออ โยน
สะดุดบอลตัวเองนะ
จับ เฮ้ย
สวยแล้ว ไอสัตว์สวยแล้ว
เอาอีกแล้ว
ถ่ายครึ่งแรก
เอาอีกแล้ว
แล้วทำไมไม่มีใครตามเลยใครพลาดปะเนี่ย
เอาอีกแล้วครับท่าน
สวยแล้ว
เอาแล้วครับ อย่างนี้ทีไรทุกที
ใช่แน่นอนไม่ชอบเจอทีมแบบนี้แหละทีมรับลึก
เอาอีกแล้วครับท่าน
ๆนี่แหละผมถึงไม่ออกตัวล้อฟรีไงตอนลิเวอร์พูลพลาดอ่ะ <laughs> ผมถึงว่าไม่ออกตัวล้อฟรีไง
เอาอีกแล้วครับท่าน มันยังไง มันเป็นยังไง มันต้องโดนยิงก่อนถึงตื่นหรือไง เนี่ยแล้วมันไม่ มันแบบ มันดู มันดูโยจ็อกกิ้งกันอยู่อ่ะเนี่ย ห่างเลยไหล
ไล่ไล่ไล่ตามไม่สุด
ไหลปล่อยห่างเลย
ไล่ตามไม่สุด ยืนอยู่สามคน มันตัวไม่ได้ใหญ่นะแต่แบบ
มัน มันถึงมันได้ไงวะเนี่ย หรือไหลปล่อยอ่ะ
เนี่ยพอ พอไล่ปล่อย ตามไม่สุด เปิดเสาสองไปเย้
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคเกมลุกหวือหวาขึ้นครับพอเปลี่ยนตัวลงมา
เออ
มีมิติขึ้น เหมือนว่าตัวตัวเขาเอาเราไม่อยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันดูแบบว่าเวสต์แฮมอ่ะเขาพยายามแบบถึงตัวเราอ่ะเวลาได้บอลปุ๊บถึงเลยอ่ะเออพยายามเร็วอ่ะเหมือนจะจะพยายามบอลคืนเร็วๆอ่ะ
อืมเร็วอ่ะเร็วอ่ะพลิกไม่พลิกบอล เซฟด้วยขาครับ
อืม
กล้าพลิกไปข้างหน้าหน่อยดิเอาไม่ใช่อย่างนี้ดิ
เฮ้ย โอ้โหกูว่างี้
แดงปะเนี่ยแดงปะเนี่ย
เฮ้ยโดนบอลอยู่มันถีบโดนบอลอยู่แต่ได้เหลือง
แต่มันตัวท้ายเปล่ามันนับอย่างนั้นหรือเปล่ากรรมการอะเหลืองไอสัตว์ ควยควักกางเกงเหรอโอ้เหลืองเหลืองเหลือง
เฮ้ยเหลือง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 มันโดนบอลไงยังโดนยังโดนบอล ไปไปเล่นเสี่ยงอ่ะ รุดแม่ง
อย่างนี้กูเราจะบอกปาเต้ว่ามึงพลิกไปข้างหน้าบ้างก็ได้เนี่ยในการเป็นพลิกกลับมาเคดี้ต้องเล่นฝืน
เออ
แต่เคดี้จะเล่นยากไงเนี่ยจะพลิกเล่นเอง
อืม
โดนชนเสียหลักก็เลยเหนียวซะ
อ๋อไม่โดนบอลว่ะ โอ้ดีไม่แดง อืมดูดิ เพราะว่ามันยังห่างมั้ง เขาเลยได้เหลืองเฮ้ยเอาวัว
ไม่มันมันมีตัวท้ายอีกตัวหนึ่ง
วี อาร์ ละ
มีตัวท้ายอีกตัวหนึ่ง
วัว วี อาร์ ละ เสียงนะเนี่ย นั่นไง
นี่ไง
ว่าแล้ว
นี่ไงตัว อีกตัวนู้นอยู่ตัวอีกตัวหนึ่งแต่ว่าจริงลายาออกมาขนาดนี้มันก็สุ่มเสี่ยงนะแบบถ้าตัดได้แล้วยิงได้เลยนะอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่มันโยนมันโยนได้เลยอ่ะ
ถ้าใบแดงก็ยากแล้วสิบคน
อืม ไปจอยไป อาจจะเล่นดีขึ้นก็ได้นะ
อืม
อ๋อมีตัวนั้นไม่ถือไม่ถือว่าตัวสุดท้าย เฮ้ยมาดู วี อาร์ ว่ะ โอ้ยกูยิงโชว์กระตายยิ่งไม่เคยเข้าข้างกันด้วย
แย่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 
อ๋อ อ่า เหมือนมึงไม่ชอบทีมกูไงไม่รู้กรรมการคนเนี้ย รอดยิงไม่รอดแล้วแดงอ่ะ มาโดน รอดมันยังอุทธรณ์ได้นะ
ไม่เกี่ยวโดนไหมโดนแบบครับกูว่าอยู่ที่เอ่อจังหวะตัวท้ายหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตัวท้าย กูว่าเปลี่ยน
กูว่าโดน
นั่นไง
เนี่ย แคนเซิล เอาละ
เออ มันต้องทำแหละ
นี่คือประสบการณ์นะนี่คือประสบการณ์นะ
มันต้องทำแหละเพราะว่าระยะออกมาไกลแล้ว เมื่อกี้หลุดไปมันก็โยนได้เลย
อืม เนี่ยแค่แบบเบิ้ลคืนไปแค่นั้นเองมันไปฝืนเล่นยากเกิน
ใช่พี่ชัดปีปีนู้นอ่ะก็เพราะไอ้แฮมนี่แหละที่ซาก้ามันยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วก็กลับมาโดนยิงตีเสมออ่ะ จากแกนำอ่ะ
อะไรจะไปยิงกำแพงช่วยเขาทำไมอ่ะ
เอาบังไงหลอก เอาแบบแมนยูไง แมนยูลูกฟรีคิกบูโน่ปั่นเข้าก็เพราะงี้แหละมีกำแพงหลอกอยู่
กูงงว่ะ โอเคโอเค
เออ
ลาฮีมสเตอร์ลิงโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย เอ้า อะไรโอ้
อะไรอ่ะโอ้
ยทำไมอ่ะ
ย
ทำไมไม่ยิงล่ะโอ้โหกูจะบ้าอ้า
โอ้ ย
โล่งขนาดนี้ไม่มีแล้ว
เท้าซ้ายมันด้วย
โอ้ยจะอะไรจะโยนไม้มงเหรอโล่งๆเนี่ย โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสายสวย
เฮ้ย
เปิด โอ้โห
โอ
โดนส้วนแล้ว
เฮ้ย โอ้โหแสลบปะ
ไม่ฉลับยิงเอาเอง ดีสุดในเกมรุกก็ทอซาครับชั่วโมงนี้
เออ เออเอา โยนอีกแล้วโยนทิ้งกันขว้าง เออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เอ้ามงว่าว
กัปตันกัปตันเหยียบ
ยิง โอ้
โอ้โห
ยแม่งสเต็มคอ เออโบ๊ะไอ้ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเฮ้ยยิงเอาไม่มีโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห สายยากกูวิ่งแซงคิดดูดิ <laughs> เอาดิเอาดิเฮ้ยเอาชิบหายแล้วเว้ยได้อยู่เว้ย
เอ้ย เออเฮ้ยได้อยู่เฮ้ย
ไม่ฟาว
ไปแล้วเฮ้ยเอา
เข้ากลางเข้ากลางมาดิ
สุดท้ายโยนยังโยนอยู่
โอ้ยได้อยู่ทันเจโก้ทัน
โอ้โห เบาแล้ว โอเคครับ ก็สมควรครับ เอาคุณเดี๋ยวเราคุยกันนานหน่อยวันนี้มีเรื่องอะไรให้ให้บ่นเยอะ
เออมันโทษตัวเองอ่ะ เขาก็เขาก็แผนเข้ามาดีไงแต่ว่าเราก็ drop เองมาตรฐานไม่ดี
ก็ไม่ต้องโทษใคร
ได้เลยไม่ต้องโทษตัวเอง
วันนี้ผมบอกเลยไม่ต้องมาดามงดราม่านางองค์นางเอกเลยไม่ต้องวันนี้เราพูดได้พูดได้เต็มปากเลยว่า
โทษตัวเอง
โทษทีมตัวเองครับวันนี้
ปืนแตกใช่
คาบ้าน
แตก แตกในบ้านตัวเองด้วย ลอนดอนดาร์บี้นะครับ อ่ะสรุปกันหน่อยก็โบเว่นนะยิงเข้าไปคือช่วงครึ่งท้ายครึ่งแรกนะครับนาทีที่สี่สิบสี่นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลก็ทำอะไรไม่ได้ กากพูดแค่นี้แหละกาก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยลูกสูตร
กูว่าแล้ว
เออทำอะไรก็ง่ายหมดนะทีมมันทีมเขามันโหดอะ
เออ
ลูกสูตรเนี่ยทำไมเราไม่มีบ้างเมื่อวานอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ก็พูดอยู่ว่าทำไมไม่เล่นสั้นบ้างมันต้องแบบพลิกบ้างดี โอ้โหเอาแต่หัววันเลย
อาเก้กูเวอร์เลยว่ะ
กูบอกว่าแต่ละองค์ เฮ้ยเอ้า
ง่ายๆเลยเหรอ กูว่ามีไหลอ่ะ ไอ้นี่กูพูดแปดศูนย์เมื่อวานกูพูดผิดฝั่งขอโทษที น่าจะอย่างนั้นอ่ะ
ขอดูก่อนได้ป่าวะไม่งมัวจะดูอะไรครับ
ง่ายเลยอย่างเงี้ย
ยืนขาตายกันหมดเลย
เออ
ฉลับเหรอ
ไม่ใช่แลบอ่ะ ยิงเท้าซ้ายตรงๆเข้าไปเนี่ยแหละขาตายโกน่าน่าจะนะไม่แน่ใจ
เหรอ โอ้โห เดี๋ยวดิปึ๊บหักมาต้องโล่งเลยโอ้โห
เนี่ยไม่ฉลับเลย
โอ้โหลื่นด้วย
ไม่ฉลับเลยมันแต่มันลอดเข้าไปไง
อ่าดูเพื่อสุขภาพแล้ววันนี้
อืมดูสังคม
เอาสังคมเอาวันนี้